พ่อขอโทษนะ แต่ยังไงพ่อก็ไม่อยากขายบ้านเราอะ
พี่ ที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ครอบครัวเราอยู่ในสังคมที่ดีขึ้นให้กิ๊บไม่ต้องโดนแกล้งแบบนี้ เราทำทุกอย่างนกวางแผนทุกอย่างเพื่อให้เราออกจากตรงนี้แล้วพี่จะมาไม่อยากขายบ้านเลยทำไมย้อนแย้งขนาดนี้เป็นคน
มันทำใจไม่ได้แม่เข้าใจป่ะ แล้วพ่อก็ทำใจไม่ได้ที่แม่ต้องไปใช้วิธีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
วิธีอะไร
ก็เอาเงินสามล้านมาไปทำอะไรบ้างล่ะพ่อทำใจไม่ได้เข้าใจป่ะ
ก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทำไม่ได้จะทำใจไม่ได้อะไร พี่ตั้งสติก่อน พี่มาตะคอกใส่นกขนาดนี้ได้ยังไง พี่รู้บ้างปะ นกเหนื่อยขนาดไหนไอ้ที่พี่บอกว่าหาเงินสามล้านหาเงินสามล้านนะนกทำอะไรบ้างนกทำอยู่คนเดียวนะเว้ย ตอนเนี้ย ทุกอย่างมันลงล็อกหมดแล้ว ครูอลิสาก็นัดวันที่เราจะเอาเงินสามล้านไปให้แล้ว เหลือแค่พี่อ่ะโอนชื่อพี่ไปเป็นชื่อเขาแค่นั้นอ่ะแล้วนกเอาเงินไปให้ครูอลิสาทุกอย่างจบแล้วอ่ะพี่มาว่านกอย่างนี้ได้ยังไง
มันง่ายอย่างนั้นก็ดีดิ
มันง่ายอย่างนั้นแหละเพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนกทำอยู่คนเดียวแล้วพี่มาด่านกได้ยังไง
แล้วที่ไปทำอะไรทุเรศทุเรศบ้านนี่ครูอลิสา
ทำอะไรอีก